สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โท Tarot วิ่ง โอเคค่ะ ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคิดถึงทุกคนมากนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้รอกันนะคะ เป็นช่วงที่แบบไม่เคยมีช่วงพักที่เป็นแบบ สามสี่ วันแบบนี้มาก่อน ยังไงต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเป็นช่วงของการที่แบบชาร์จพลังบางอย่าง ชาร์จ energy บางอย่าง แล้วก็เป็นช่วงพัก แล้วก็เป็นช่วงยุ่งนะคะโอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน อันนี้เป็นคลิปเริ่มที่ราศีนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศีในช่วงเดือนกรกฎาคม มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างพลังงานตรงนี้เริ่มที่ราศีนี้ก่อน ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกร ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับมังกรดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดู ดูคลิปนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามาเสิร์ฟให้จะพยายามทำให้แบบที่ว่าพยายามทำให้แบบในเวลาที่มันแบบอยู่ในช่วง time frame ของจังหวะนี้แล้วกัน เพราะว่าคือต้องยอมรับว่ายุ่งมาก แล้วก็มีภารกิจอื่นๆที่เข้ามาแทรกตลอดเวลา แล้วก็ทำให้คือดูดวงเยอะ ดูดวงส่วนตัวเยอะมากเลยค่ะ บางทีเยอะจนแบบไข่ไม่มีเวลาอัดคลิปอ่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ ต้อง ต้องมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ เดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวค่อยคุยเนาะ อันนี้พลังงานตรงนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรในช่วงเดือนกรกฎาคม มาดูซิว่าพลังงานของชาวมังกรเป็นอย่างไรบ้าง มาดูนะคะ สับไพ่สด separation give your relationship a chance codependency retreat อือฮึพลังงานตรงนี้มี separation ใครบางคนตรงนี้มังกร คุณอาจจะมีช่วงเวลาของความห่างอะไรบางอย่างกับคนรัก หรือมีการห่างกับใคร หรือใครห่างมา หรือว่าจะเป็นพลังงานของการที่แบบบางคนอาจจะมีช่วงเวลาบางอย่างที่มีความห่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบสถานการณ์บางอย่างทำให้ห่าง หรือมี situation บางอย่างที่มันเกิดขึ้นและเป็นปัจจัยบางอย่างที่ทำให้มีความห่างอะไรแบบนี้นะคะแต่ตรงนี้พลังงานตรงนี้คือขอให้คิดไว้ว่ามันเป็นพลังงานที่มันเป็นชั่วคราว มันไม่ใช่พลังงานที่จะเป็นตลอดไป ไพ่แบบนี้ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นตลอดไป เป็นพลังงานชั่วคราว และรวมถึงอีกในหนึ่งหมายถึงพลังงานของคนคนตรงนี้ ไพ่นี้หมายถึงคนที่เคยห่างกันมาแล้วกลับมาหากัน เพราะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ Give your relationship a chance ใครไปถอยเล็บมาใหม่ น้องภูกับน้องพลิกเกล็ดนะคะ ถอยเล็บมาใหม่ พร้อมกับคลิปใหม่ๆ <laughs> โอเค ไม่เสียเวลา ไพ่ give your give your relationship a chance คือการที่ใครบางคนตรงนี้มีการเหมือนแบบว่าต้องการคาดหวังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ work on และบางคน work on ไปในทางที่ดี หรือบางคนรอคอยการ work on กับใครบางคนที่มันเป็นไปในทางที่ดี รวมถึงการที่มีใครที่เคยห่างหายกันไปแล้วกลับมา work on กันอะไรแบบนี้ด้วยบางท่าน ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ energy เป็นของทุกคนโดยรวมนะคะ keep in mind keep an open mind นะคะ codependency บางคนตรงนี้มังกรกับคนที่แบบเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นคนรักหรือคนคบคนคุยคนเดทคนอะไรก็ตามแต่ มันมีพลังงานของความยึดติดอะไรบางอย่าง หรือบางคนตรงนี้ถ้าคบกันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนตัวติดกันนะคะ เหมือนคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากับเขาเหมือนหายใจเข้าออกหรือมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าคนคนนี้อยู่ในหัวของเรา เราอยู่ในหัวของเขาเขาอยู่ในหัวของเราแบบเนี้ยเป็นอะไรที่เหมือนเป็น addict เป็นการ addict นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่พลังงาน ว้าว มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ retreat ด้วย บางคนเนี่ยมีสถานการณ์ของความรักที่เป็นแบบว่า เออ กลับมา retreat ซึ่งกันและกัน เพราะมันมีไพ่ของการที่เป็นการให้โอกาสในความสัมพันธ์ และการ work on ในความสัมพันธ์ retreat คือตัดทุกอย่างเลย เราจะโฟกัสกันและกัน และดูแลและโฟกัสซึ่งกัน retreat กัน ดูแลกัน ใส่ใจกัน แคร์และรัก เดี๋ยวมาดูพลังงานที่เป็นไพ่ตรงนี้ที่เป็นไพ่ภาพรวม คืออันนี้สับสับให้แบบที่ปกติก็คือจะสับไว้ให้เลยใช่ปะคะ แต่อันนี้คือ เห็นมีบางคนบอกว่าเหมือนแบบเอออยากให้สับไพ่ไปด้วยเลยอะไรเงี้ยก็ก็ได้นะคะ ก็ได้ก็ได้ เอาที่แบบ คือเหมือนก็ยังไงอะไม่ไม่ได้ fix ตายตัวก็พยายามจะปรับหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์มาสู่มังกรเป็นอย่างไรบ้างโอ้สวยพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ว้าว ว้าวพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรนะคะ Oh my god ว้าว ว้าว ราศีมังกรและไข่เป็นคนราศีนี้ค่ะ นี่นะไข่จะบอกเลยว่าไข่สับสดนะ จะจะอย่าอย่ามีใครบอกว่าเมคไพ่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่นะคะไข่คือจะบอกว่าทุกคลิปที่มีการทำแบบว่าเหมือนสับไพ่ไว้ ว้าวไพ่สวยมากเลยอะจะบอกเลยว่าทุกคลิปที่มีการสับไพ่ไว้อะทุกคลิปเลยอะก็ไม่ได้เป็นการทำไพ่นะคะ ราศีมังกร ว้าว ราศีมังกรโอ้ ว้าว Energy สวยมากมังกร ฮัลโหล ว้าว Energy มังกรเปิดมาคลิปนี้สวยมากเลย มังกรในช่วง กรกฎาคมความรักความสัมพันธ์ค่ะ โอ้โอ้พระเจ้า ไพ่สวยมาก โอเค ไพ่ตรงกลางนะคะสามเหรียญ บางคนตรงนี้บอกเลยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของมังกรจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าคุณมีใครหรือมีแบบว่าคนที่แบบเออค่อนข้างคบกันไปทางที่ดีหรือจริงจังอ่ะ คนเหล่านั้นกับคุณน่ะมีการมองอนาคตไปอะไรบางอย่างที่เป็นการที่เหมือนมองไประยะไกล หรือเหมือนคล้ายๆกับมีความที่แบบว่าเหมือนจริงจังหรือโฟกัสอะไรบางอย่างต่อกัน นี่เป็นพลังงานของสามเหรียญสามเหรียญจริงๆตรงนี้บอกเลยว่าถ้ามีไพ่อื่นๆประกอบด้วยมันเป็นไพ่พลังงานของการที่แบบมีใครบางคนตรงนี้อยากจะใช้ชีวิตกับคุณอยากจะโฟกัสกันและกันอยากจะมองอนาคตหรือวางแผนอะไรบางอย่างร่วมกันหรือเป็นพลังงานของการที่แบบเป็นในเรื่องของการที่ไปถึงขั้นที่คบคบได้ยาวไปถึงขั้นที่แบบเออมั่นหมายแต่งงานใช้ชีวิตมีลูกมีครอบครัวสร้างชีวิตด้วยกันอะไรแบบเนี้ย และที่สำคัญได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใหญ่ Major Arcana ที่ดีมากๆในเรื่องของโชคลาภชะตาความรักอะไรก็ตามแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนคือดีทั้งนั้นนะคะและสิ่งที่สำคัญพอไพ่ใบนี้ขึ้นมันมีไพ่พลังงานแบบนี้คล้ายๆกับไพ่พลังงานคล้ายๆกับว่า อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ถ้ามีใครที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงแบบนี้หรือกลับมาก่อนหน้านี้แล้วอยู่กับคุณในช่วงแบบนี้บอกเลยว่าคุณและเขามีพลังงานของการที่เกี่ยวข้องกันในลักษณะที่แบบเป็นคู่กันมาจากอดีตแล้วเป็นคู่ที่แบบว่าเหมือนเป็นลักษณะถึงขั้นที่แบบเป็น twin flame soulmate เป็นพลังงานของการที่จะมีใครที่แบบเป็นเก่าๆกลับมาได้สำหรับ Wheel of Fortune เอ่อสำหรับมังกรนะคะเพราะมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยและเรื่องราวความรักจะไปในทางที่ดีดีแน่ๆเพราะ Wheel of Fortune มันก็คือ meaning ที่ดีอยู่แล้วแต่พอคุณได้ไพ่ใบนี้อีกต่างหาก กรี๊ดสิคะรออะไร กรี๊ดค่ะมังกร The Sun ขึ้น ความปังบังเกิดความปังของมังกรจะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรอยู่สถานการณ์ของคุณตอนนี้ใครบอกเลยว่ามันจะมีอะไรที่ปังปัง ว้าว The Sun ขึ้นบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติทางภาษาบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับรักที่เป็นวัยต่างกันคุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรืออีกคนนึงเด็กกว่าคุณก็ได้ นะคะและคือบอกเลยว่าเป็นความรักที่เหมือนเป็นความสุขหรือเป็นแสงสว่างหรือเป็นอะไรบางอย่างที่มาเติมเต็มให้กันและกันและมาเหมือนถ้าคุณเป็นอดีตของกันและกันแล้วกลับมามันคือการที่จะกลับมาให้โอกาสและพัฒนาและเหมือน treat กันและกันให้ดีขึ้นกว่าเดิม และถ้าคนเอาง่ายๆว่าถ้าคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีการเหมือนคล้ายๆกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่แบบลักษณะของการที่เหมือนรอการ work on การพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนในอนาคต หลังจากที่คุณอาจจะเจอกันเหมือนแบบว่ามีการห่างหายอะไรบางอย่างกันในความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะโสดและรอคอยความรักอะไรแบบนี้มันก็จะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นเพราะมันมีไพ่ The Fool ด้วยนอกจาก Wheel of Fortune The Sun และยังเป็น The Fool ด้วย นะคะ เซตนี้ค่อนข้างที่จะมีไพ่ Major Arcana เยอะมาก ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ใบ มังกร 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 ว้าว มังกร The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ หรือการพัฒนาในความรักที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่า อะไรที่มันเป็นการที่เหมือน fresh start new beginning หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นในเรื่องราวที่เริ่มต้นในทางที่ดีของความรักความสัมพันธ์ และสิ่งที่สำคัญตรงนี้นะคะ มีไพ่ที่เป็นพลังงานของ Queen of Wands บางคนเดียวกับธาตุไฟก็ได้ Queen of Wands บางคนอาจจะดีกว่าธาตุไฟก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงคุณที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ตรงนี้คือจะบอกเลยว่าตรงนี้มี Hermit ด้วย บางคนอาจจะอยู่ในช่วงโสด แล้วรอคอยความรัก แต่ Hermit ตรงนี้หมายถึงบางคนที่แบบว่า เหมือนคุณเหมือนคุณผ่านช่วงเวลาของการเรียนรู้อะไรบางอย่างในความรักมา แล้วที่สำคัญ Hermit บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในราศีธาตุดินราศีกันย์ก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นราศีกันย์ที่มีชาร์ตของคุณเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าดาวดาวบางดาวของคุณ
ที่มันเอง
หรืออาจจะเป็นในลักษณะของลัคนาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ที่มีความเกี่ยวข้องกับกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือตรงนี้หมายถึงการที่แบบใครบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆด้วยเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ และที่สำคัญต่อมานอกจากที่จะเป็นไพ่ใหญ่ๆตรงนี้เต็มไปหมดแล้ว นี่ดูสิ โอ้พระเจ้านอกจากจะได้ Wheel of Fortune The Sun มังกรคือ โอ้ คุณได้ The Emperor กับ The Empress ค่ะ ไข่บอกเลยว่ามังกรตอนนี้ถ้าดีลกับใครอยู่โดยโดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแล้วคบกันดีหรือคบกันปกติ หรือคบกันที่แบบว่าอยู่ด้วยกันหรือไปไปมาๆหรืออะไรก็ตามแต่ คุณมีโอกาสที่คุณจะเป็นคู่กันมากๆเลยค่ะ คุณมีโอกาสที่คุณจะเป็นคู่กันมากๆเลยแบบถึงว่าคู่ที่แบบ เป็นเหมือนคู่สมพงษ์อะหรือคู่ส่งเสริม หรือคู่ที่ควรจะอยู่ด้วยกันน่ะ หรือคู่ที่มันพอดีกันเหลือเกิน เขาเรียกว่าคู่ที่แบบเป็นจักรพรรดิและจักรพรรดินี บางคนตรงนี้อาจจะดีกว่าต่างชาติได้นะคะ ใครบอกเลยว่าต่างชาติชัดมากเพราะ The Emperor ขึ้น แถมมี The Sun ขึ้นด้วย ตรงนี้แล้วสิ่งที่สำคัญบางคนตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงมันคือการที่เหมือนคล้ายๆกับว่า คุณและคู่ของคุณมีความที่แบบ เขาเรียกว่า มีของดีอยู่ในตัวทั้งคู่อะไรแบบนี้ มีความไม่ธรรมดาในตัวคุณและตัวคู่ของคุณและกลายเป็นคู่ที่แบบสมพงษ์มันคือจักรพรรดิและจักรพรรดินีเหมือนคล้ายๆ King กับ Queen ที่เหมาะสมและคู่กัน และตอนนี้มีไพ่ The Tower ใครบางคนตรงนี้อาจจะเจออะไรสถานการณ์ของความกระทันหันในเรื่องของความรักก็ได้ หรือตรงนี้อีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงคนโสด คุณอาจจะได้เจออะไรบางอย่างที่เป็นการแบบเฮ้ยเรื่องราวกระทันหันบางอย่างในความรักนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานในเรื่องที่ดี ขอให้มันเป็นการที่เกิดขึ้นในกระทันหันในทางที่ดี เพราะไพ่ตรงเนี้ยมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นแล้วแทบจะไม่ได้มีไพ่เล็ก ไพ่เล็กมีอยู่สองสามใบนอกนั้นที่เหลือเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยค่ะมังกร และเป็นไพ่ใหญ่ที่ดีๆทั้งนั้นด้วย แล้วก็ตรงนี้มีไพ่หนึ่งดาบด้วย การตัดสินใจในเรื่องของความรัก เรื่องราวของความรักที่มันเหมือนคล้ายๆกับว่ามีการตัดสินใจและนำไปสู่จุดดีๆ เรื่องราวดีๆ การ การมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือการที่เหมือนคล้ายๆว่ามีอะไรบางอย่างที่ว่าเขาก็โฟกัสที่แบบคุณคือเบอร์หนึ่งของเขา เขาคือเบอร์หนึ่งของคุณ เป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับเหมือนไพ่หนึ่งดาบมันมีไพ่มงกุฎอยู่ด้านบน แล้วมงกุฎมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมือนเป็น meaning ของความสัมพันธ์ หรือเป็น meaning ของอะไรที่มันค่อนข้างสูง หรือเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นเรื่องราวมงคลหรือเรื่องราวที่ดีหรือความสุข สิ่งที่สำคัญตรงนี้นะคะ มีไพ่ The Star Oh my god ว้าว มีไพ่ The Star ด้วย นอกจากจะนอกจากจะได้ The Sun ได้ The Star ด้วยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ คือแบบเหมือนคล้ายๆว่า Make a wish ขอพร เราระลึกถึงพลังงานบวก เราระลึกถึงสิ่งที่ดี ดึงพลังงานบวกๆดีๆเข้ามาให้ให้ความรักความสัมพันธ์ คือถ้าใครที่ดีอยู่แล้ว คุณ treat กันและกันดีอยู่แล้ว ขอให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้มันเหมือนคล้ายๆว่าดีไปอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวดีขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าใครที่โสดอยู่หรือว่าเจอเรื่องราวที่ไม่ดี หรือเจออะไรบางอย่างที่ความรักความสัมพันธ์มันกระทันหันหรือมีการห่างหายอะไรก็ตาม หรือมีการแยกห่างกับคนรัก ขอให้อธิษฐานไปในทางที่ดี ขอให้คุณเหมือนคล้ายๆกับว่า ในช่วงเวลาแบบนี้ถ้ามีใครบางคนที่รู้สึกว่าเออคุณรอคอยอะไรบางอย่าง หรือยึดติดอะไรบางอย่าง ขอให้พยายามที่เหมือนแบบว่า อยู่ในเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง แล้วอยู่กับปัจจุบันโดยที่คิดบวกไปในทางที่ดีในเรื่องของความรัก เพราะมันมีไพ่ที่เป็นพลังงาน The Fool ในการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ The Sun แล้วก็ The Wheel of Fortune แล้วก็ได้ไพ่ที่เป็นคู่กันที่เป็นคู่ soulmate คู่ True Love คู่อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ The Empress กับ The Emperor อยู่ตรงนี้ชัดมากๆ ตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องมังกรบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นต่างชาติ คนที่ต่างวัย หรือคนที่ทำงานอยู่ในลักษณะที่แบบงานที่มันแบบว่า เป็นองค์กรอะไรบางอย่าง หรือความสำคัญอะไรบางอย่างมากๆ อาจจะเป็นระหว่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานที่แบบว่าคนในเครื่องแบบ หรือคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆ องค์กรราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือคนที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับคนที่แบบมีลักษณะของการงานที่เขาแบบว่า เออ เป็นคนที่แบบไม่ได้ธรรมดา โปรไฟล์ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกัน ทีนี้มาดูพลังงานตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเขาทำงานประจำหรือทำงานที่เป็นลักษณะของธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้ บางคนตรงนี้อาจจะดีลกับคนที่แบบ success นะคะดีลกับคนที่แบบว่าชีวิตเขาแบบดีอะไรแบบนี้ สังคมดีชีวิตดีเงินดี นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่ Angel Answer ต้องการจะบอกอะไรกับพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคม มาดูซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวมังกร โอเค โอเค พลังงานตรงนี้นะคะ มีไพ่ let go let go อะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่มันไม่ดี หรือพลังพลังงานอะไรอย่างที่คุณรู้สึกว่ามังกรบางท่านตรงนี้ที่สถานการณ์มันยังไม่ลงตัวในความรัก มันคือการ let go อะไรบางอย่างมัน let it go let it go บางอย่างที่เป็นพลังงาน negative let it go บางอย่างที่เป็นพลังงานของคนที่มันแบบเขาเรียกว่า ดึงเราให้ลงต่ำหรือแบบว่าพลังงานของคนที่ทำให้เรามีความทุกข์มากกว่าสุข หรือเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่มีความสุข ปล่อยพลังงานเหล่านั้นออกไปนะคะ ปล่อยพลังงานออกเหล่านั้นออกไปก่อน เพราะอะไรไพ่ตรงนี้มีไพ่มาบอกว่า there is something better there is something better มีอะไรที่มันดีมากมายรออยู่เรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักของคุณมีรออยู่นะคะ ทุกสถานการณ์ทุก status เลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่นี้อ่า lover นะคะ มาดูพลังงาน lover กันว่าพลังงาน lover oracle ต้องการจะบอกอะไรชาวมังกร ราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรในช่วงเดือนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงาน lover oracle ต้องการจะบอกอะไรบ้างขอมาดูไพ่หน่อยค่ะ Oh my god ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว my god เออ Whew. Look inside yourself. Look inside yourself. Examine what is causing you to feel this way. ขอให้พลังงานตรงนี้มันคือช่วงเวลาของการทบทวน หรือค้นหาอะไรบางอย่างในความรู้สึกลึกๆที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณ หาอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่า บางคนตรงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรในเรื่องของความรัก หรือแม้กระทั่งคนที่คบกันแล้วคือ บางทีมันเป็นพลังงานที่บางทีคุณต้องค้นพบอะไรบางอย่างว่าทำไมคุณถึงคบกับคนนี้ทำไมคุณถึงมีสถานการณ์ความรักเป็นแบบนี้ มันคือการที่แบบเราจะต้องเหมือนมองอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าเป็นการประเมิน หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการประเมินความรู้สึกตัวเองด้วย บางครั้งความรักคุณจะต้องเหมือนแบบว่าบางคนมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันแย่หรืออะไรเงี้ย คุณต้องถามใจตัวเอง หรือถามความความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองว่า คุณรักคนนี้หรือไม่ คุณต้องการคนเหล่านี้หรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คบกันดีหรือว่าโดยเฉพาะคนที่มีสถานการณ์ในความรักที่มันแย่หรือไม่ดีนะคะ ตรงนี้คือมันคือการที่คุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า ค้นหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างเนี่ยทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ คุณต้องค้นพบหรือค้นหาความรู้สึกหรือเหตุผลเหล่านั้นด้วย ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่มาบอกว่า look deep within your heart and you will feel my love my love for you is as deep as the ocean ว้าว พลังงานตรงนี้ถ้าคุณเป็นคู่รักกันที่รักเอ่ยแบบ The Eᴍᴘʀᴇᴇsss กับ The Eᴍᴘᴇʀᴏʀ หรือเหมือน The Sun ที่แบบ you are my sunshine you are the you you are my sun ไม่ใช่ my son ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงลูกชายนะหมายถึงแบบ you are the sun เหมือนคล้ายๆว่า you are my lighthouse เหมือนคล้ายๆกับเป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นเสียงหัวเราะ เป็นรอยยิ้ม เป็นการเติมเต็มอยู่ตรงนี้ เพราะมันมีคนตรงนี้รู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้ง ลึกยิ่งกว่าแบบทะเล มหาสมุทร ocean อะไรก็ตามแต่ มันมีความรักตรงนี้ที่เขาบางคนตรงนี้อยากให้คุณค้น ค้นลงไปให้ลึกเหมือนกับตรงนี้ที่เป็นลักษณะของอันนี้ look deep within your heart อันนี้ look inside yourself มันเป็นไพ่ของการที่แบบ look นะคะ look มอง มองดู ค้นหาสังเกตดู เป็นไพ่ของความรู้สึก เป็นไพ่ของ feeling emotion นะคะ ตรงนี้เป็นไพ่ของ feeling emotion ชัดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของใบนี้หรือว่าใบในกล่องไพ่ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าพลังงานตรงนี้มังกรจัดเต็มมากๆ คุ้มค่ากับที่รอคอยเอาพลังงานบวกปังๆ มาให้ไม่ว่าจะเป็นคู่ The Eᴍᴘʀᴇᴇsss กับ The Eᴍᴘᴇʀᴏʀ แล้วมาด้วย The Sun Wheel of Fortune ต่างหาก และมีไพ่ประกอบอื่นๆที่ดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าปังมากๆนะคะ ยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆยังไงเดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกกลับมาให้ทุกคนเสมอ รอติดตามราศีถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพราะกระดิ่ง มันจะทำให้คุณไม่พลาดคลิปช่องของไข่ มันเป็นกำลังใจให้ไข่ทำคลิปมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เราจะกลับมาใหม่นะคะ รักเสมอคิดถึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย